โอ้โห บอนไซของน้าเล็กฮะ ไทรใบแก้วฮะ เนี่ยไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรทำไมถึงมัน ตายกิ่งเนี่ยมันเหมือนกับเหลืองๆใบเหลืองๆคือไม่แน่ใจว่า มันเป็นอะไรนะเท่าที่ดูก็ ยังไม่เห็นว่ามีสาเหตุอะไร หรือว่า มีสาเหตุจาก กลุ่ม <laughs> พวกนี้นี่เต็มไปหมดเลย อืม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ก็ มาดูสาเหตุกันหน่อยว่าเกิดจากอะไรเดี๋ยวเนี่ยต้อง ยกยกคอยยกยก เนี่ย รากของเขา เนี่ยมาดูน้าเล็กทำ เกาะต่อนะเกาะไม่รู้ว่าเป็นยังไงอ่ะเนี่ย นี่ ใช้กรรไกรนี่แหละเขี่ยเขี่ยดูรากสักหน่อย นะ เนี่ย น้าเล็กผูกไว้นะก็ สองสามเดือนนะ ให้รากเขาเกาะ เกาะต่อไม้ไม่รู้ครับเกาะหรือเปล่า เดี๋ยวไปล้างรากสักหน่อย ล้างใน ตัวละฮะในคลองเลย นี่ก็ล้างมาเรียบร้อยนะ ยังมีมดอยู่นะรังมดอยู่เลย นี่แหละพอเรา ไม่ได้ดูแลบางทีมัน รังมดมันเข้าไปสร้างอยู่แสดงว่า มันแห้ง <laughs> ขาดน้ำมาขาดน้ำแน่นอนฮะนะ นี่ เดี๋ยวนะเล็กตัดเลยดีกว่า ดูรากการเจริญเติบโตของรากเขาว่าเป็นยังไง อ่ะเราก็ย้ายออกจากตอแล้วเนี่ย นี่ก็เป็นโพรงนะเนี่ย สามารถที่จะเอาไปเกาะหินได้เลย นะ เนี่ย ก้อนหินก้อนนี้น้าเล็กเตรียมมา เนี่ยก็จะใส่เป็น ใส่เกาะหิน อ่ะเดี๋ยวคอยดูว่ามันจะได้ออกมาในลักษณะแบบไหน อ่าน้าเล็กจัดการแล้วเอามาเกาะหินแล้วโดยใช้เชือกผูกไว้นะ นี่นะฮะให้รากของเขาเกาะหิน แล้วเราก็จะ เลี้ยงใส่ กระถางใหม่นะกระถางตื้นสักนิดหนึ่งเนี่ย ให้มันโชว์ตัวนี้ให้บนก้อนหิน เนี่ยใส่ลงไปอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวต้องดูว่า จะใส่เอนหรือใส่ตั้งเดี๋ยวต้องดูก่อนฮะ อะไรก็เลือกเป็นตั้งตรงนะตั้งตรงแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยตัดแต่ง กิ่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ เอารากเอาต้นเขาให้อยู่ก่อนนะให้สวยงามก็ทำเป็นเกาะหินนะนะเนี่ย ก็ รากก็โอเคนะถือว่าใช้ได้ เนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นหน้าไม้รากเขาใหญ่นะให้โชว์รากเนี่ย รอเลี้ยงกันต่อไปนะเนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำกันหน่อย ลืมบอกไปฮะปุ๋ยที่ใช้นะเล็กใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวนะ ก็ เนี่ยเลี้ยงบอนไซต้องใจเย็นฮะต้องค่อยๆดูกันไปนะ สำหรับ บอนไซต้นนี้นะก็น่าจะเป็น ไทรใบแก้วฮะพอถามผู้รู้แล้วท่านบอกว่าเป็นไทรใบแก้ว แต่ถึงยังไงก็ รอลุ้นกันฮะนะดูความสวยงามว่าจะสวยงามขนาดไหน เนี่ยดูรากของเขากำลัง ถือว่าโอเคเลยฮะนะอันนี้ทำรากเกาะหิน ก็ลุ้นกันต่อไป ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามช่องน้าเล็ก กิตนัย Channel ครับผมสวัสดีครับ